ครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ นี่ครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ต่อเทิบบ้านน้อยเฮา หลังคา แล้วก็พื้นที่ยื่นออกมาครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ไป พาไปเบิ่งรอบๆ เหมือนกันครับ เป็นแนวใด นี่ครับ ตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ ข้างล่างครับ พามาเบิ่งข้างล่างพี่น้อง นี่ครับ ข้างล่างมั่นคงครับ ข้างล่างมั่นคงครับ โอ้ ช่างเขาจัดให้อย่างมั่นคงเลยครับ นี่คือข้างล่างครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งข้างล่างแล้ว เบิ่งโครงหลังคาครับ บาดนี่ ลองเบิ่ง ครับ โครงหลังคาครับ เป็นแนวใดครับ นี่ครับ โครงหลังคาครับ แม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ครับ ไปบัดนี้พาไปเบิ่งพื้นผิวของเทิงครับผม เปิดประตูหน่อยครับ โอเค ไปครับ พามาเบิ่งข้างเทิงครับ นี่ครับ กันเลยครับ เบิ่งพื้นครับ เบิ่งพื้น นี่ครับ เฮ็ดฮอดชั้นวางรองเท้าพร้อมแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ครับ นี่ครับระเบียง หม่องนั่งครับ อันนี้หลานหลายครับ ก็เลยเฮ็ดที่เนี่ยครับ กันเด็กน้อย เวลาเฮานั่งกินข้าวหรือว่าเฮานั่งคุยกันครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งโครงสร้างหลังคาครับ อันนี้เบิ่งใกล้ๆ กันไปเลยครับ นี่ครับ น้องๆ อยู่นี่แหละครับเฮ็ดให้ เขาบ่แม่นช่างมืออาชีพเด้อเนี่ยครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดออกมาจากใจครับ ที่เฮ็ดให้อ้ายครับ ประทับใจเลยครับ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพ แต่ทำสวยมากครับ ครับ ครับ พามาตรงนี้ชัด นี่ข้างเทิงครับ ที่กันฝนสาดครับพี่น้อง ฮางรินครับ หรือว่ารางน้ำนี่ครับ นี่ครับ ข้างบนครับ กันฝนสาดครับ เบิ่งนำกันครับ คักๆ อยู่เด้ครับ นี่ครับ โครงสร้างครับพี่น้อง โครงสร้างครับ โครงสร้าง ครับ เป็นจังใดครับ รับชมแล้ว คอมเมนต์หน่อยเด้อครับ ว่าช่างผ่านบ่ผ่านครับ ฝีมือดีบ่ จากไปกับภาพแม่บ้านทำความสะอาดครับ เอา ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกระดิ่งหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ สำหรับมื้อนี้ ขอลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม